จ้าถุงขยะ 200 ใบวันนี้เหลือแค่ 78 บาทเท่านั้นเลยจ้ะพี่ๆขาจาก 155 บาทเนาะตัวนี้เป็นถุงขยะที่รับน้ำหนักได้เยอะนะคะแล้วก็มาพร้อมกล่องเลยง่ายมากสะดวกมากๆเลยแม่นะคะเก็บง่ายใช้งานง่ายนะคะราคาเพียงแค่ 78 บาทเท่านั้นได้ไปถึง 200 ใบเลยน้องหารมาให้แล้วแม่ตกใบหนึ่งไม่ถึง 1 บาทวันนี้นะคะใครเข้ามาเห็นตะกร้า flash sale รีบกดรีบเก็บนะแม่เพราะว่าตะกร้า flash sale น้องจ๋ามีจำนวนจำกัดนะคะหมดแล้วหมดเลยพี่ๆสามารถสั่งซื้อในไลฟ์ได้เลยนะแม่ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาค่ะเดี๋ยวน้องเต็มแพ็คออเดอร์ให้เลยวันนี้ราคา flash sale นะคะจาก 155 บาทเหลือเพียงแค่ 78 บาทเท่านั้นใครเห็นราคาถูกกว่านี้คุณพี่พิมพ์มาขิงพิมพ์มาอวดหน่อยนะคะพี่มาบอกหน่อยว่าได้ราคาเท่าไหร่ได้คูปองอะไรไปนะคะน้องมีคูปองพิเศษให้ซ้ายมือบนนะคะคุณพี่สามารถจิ้มคูปองเก็บรับสิทธิ์ใช้งานกันได้เลยตัวนี้นะคะถุงขยะ 200 ใบ 78 บาทเท่านั้นนี่พี่ๆบอกได้ไป 67 บาทโอ้โหแม่ได้คูปองอะไรไปคะ67 บาทนะคะมาบอกเพื่อนหน่อยเนาะตัวนี้ถุงขยะอย่างที่บอกเนาะแม่มีกล่องให้นะคะ200 ใบตัวนี้เป็นแบบฉีกแล้วก็มีหูหิ้วก็คือง่ายมากไม่ต้องแบบว่าผูกเชือกใดๆเลยนะคะก็คือใช้หูหิ้วเนี่ยมัดผูกกันไปได้เลยเวลาทิ้งขยะเนาะราคาดีมากๆเลยค่ะ200 ใบ 78 บาทก็คือถูกแล้วมีคนได้ถูกกว่านั้นอีกนะคะสามารถสั่งซื้อในไลฟ์ได้เลยแม่ตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วค่ะแอดมินบอกเหลือไม่ถึง 20 ออเดอร์สุดท้ายใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่รีบชำระเงินได้เลยเมื่องานไม่ทันเพื่อนนะคะ1ถุงเนี่ยน้องหารมาให้แล้วไม่ถึง 1 บาทวันนี้พี่ๆกดไปได้เลย200 ใบ 78 บาทเท่านั้นเลยค่ะราคาเต็ม 155 บาทนะคะใครไม่อยากจ่ายราคาเต็มมาชำระเงินในไลฟ์ได้เลยนะแม่นะหรือว่าจะเก็บเงินปลายทางก็มีนะคะมีค่ะเก็บเงินปลายทางพี่ๆสามารถสั่งซื้อในไลฟ์นี้ได้เลยแล้วก็เลือกชำระเงินปลายทางกันไปเนาะวันนี้น้องมีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยลูกค้าใหม่กดติดตามกันไปเก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลยใครไม่เห็นคูปองนะคะพิมพ์มาบอกได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าใครไม่ทันตะกร้า flash sale นะคะพิมพ์มาบอกน้องได้เลยแม่เดี๋ยวน้องลองดูสต็อกเพิ่มเติมให้นะคะไม่แน่ใจว่าจะมีเหลือไหมแต่ตอนนี้นะคะตะกร้าขึ้นฮอตไม่ไหวแล้วค่ะคุณพี่รีบชำระเงินนะคะภายในไลฟ์ได้เลยเพราะว่าตะกร้านี้มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยนะคะแอดมินบอกว่าสต็อกไม่มีแล้วจ้ะใครที่เข้ามานะคะเห็นราคา flash sale 78 บาทถุงขยะ 200 ใบอะไร 78 บาทคุณพี่วันนี้ได้ไปถึง 200 ใบเลยนะคะหนาเหนียวทนทานอย่างดีค่ะน้ำไม่รั่วจ้ะแม่ เทพวกแบบแกงต่างๆเนาะหรือว่าเช็ดน้ำเช็ดอะไรเงี้ยนะคะขยะที่เป็นขยะเปียกนะสามารถทิ้งได้เลยเพราะว่าตัวนี้ก็คือหนาเหนียวทนทานนะคะไม่มีกลิ่นด้วยขนาด 10 ลิตรนะคะใส่ขวดน้ำได้ประมาณ 16 ขวดเลยวันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 78 บาทเท่านั้นเลยค่ะจากราคา 155 บาทนะคะคุณพี่วันนี้น้องเปิด flash sale ให้เลยหมดแล้วหมดเลยนะคะแอดมินบอกเหลือไม่ถึง 5 ออเดอร์สุดท้ายนะคะใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่รีบชำระเงินไปได้เลยนะเมื่องั้นไม่ทันเพื่อนแน่นอนเมื่องั้นพี่ๆไปจ่ายราคา 55 บาทเลยนะ หรือว่าใครที่บอกโอ้เห็นราคาถูกกว่า 78 บาทกดสั่งซื้อชำระเงินได้เลย แล้วคุณพี่พิมพ์เข้ามาค่ะว่าสั่งซื้อแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวน้องดูแลออเดอร์ให้เป็นพิเศษเลย วันนี้ 1 ถุงไม่ถึง 1 บาทจากคุณพี่จัดส่งฟรีจ้า มีคูปองจัดส่งฟรีให้นะคะพี่ๆสามารถสั่งซื้อได้เลย คูปองซ้ายมือบนนะคะ สามารถกดไปได้เลยค่ะคุณพี่ใครไม่เห็นคูปองพิมพ์มาบอกได้เลย เดี๋ยวน้องเปิดคูปองให้เพิ่มอีกนะคะ คุณพี่จ๋าวันนี้ราคา flash sale เหลือแค่ 78 บาทเท่านั้น รีบชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยเมื่องั้นไม่ทันเพื่อนแล้วค่ะคุณพี่ น้องจะปิดตะกร้า flash sale แล้วนะคะ ราคาพิเศษเนาะถุงขยะ 200 ใบวันนี้เหลือแค่ 78 บาทเท่านั้นเลยค่ะ คุณพี่รีบกดได้เลยนะ